ไปรษณีย์ไทยจำกัด คณะผู้บริหารจากหน่วยงานที่สนับสนุนการจัดงานครั้งนี้ แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ในนามของบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนะคะดิฉันรู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้ต้อนรับทุกท่านสู่มหกรรม เริงร่าท้าอนาคต งานสัปดาห์สากลแห่งการเขียนจดหมายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อันเป็นกิจกรรมที่ไปรษณีย์ไทยได้จัดต่อเนื่องติดต่อกันเป็นประจำทุกปี มานานกว่ากึ่งศตวรรษ ตั้งแต่การจัดงานครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสอง จนถึงปีนี้เป็นปีที่ ห้าสิบสอง แล้วนะคะ ความมุ่งหมายของการจัดงานนั้นก็เพื่อที่จะส่งเสริมให้การเขียนจดหมาย กลายเป็นสื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนในสังคม ทั้งระดับชุมชน ประเทศชาติจนถึงระดับโลก แม้ในโลกปัจจุบันเนี่ยจะเต็มไปด้วยเทคโนโลยีสื่อสารที่ทันสมัยสะดวกรวดเร็ว ทั้งโทรศัพท์มือถือที่สามารถพูดคุยกันได้ทั่วโลกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าจะใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ที่สามารถพูดคุยกันทั้งแบบเห็นหน้า หรือไม่เห็นหน้าได้ตลอดเวลา แต่ก็ยังสามารถนะคะส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอีเมล หาคนที่อยู่ปลายทางอีกซีกโลกหนึ่งได้ภายในชั่ววินาที ในขณะที่การสื่อสารผ่านตัวอักษร ด้วยวิธีการเขียนด้วยลายมือที่เราเรียกกันว่าจดหมาย ก็ยังกลายเป็นเพียงการสื่อสารทางเลือก แต่จดหมายหรือว่าโปสการ์ดหนึ่งฉบับนั้น ยังสามารถคงไว้ซึ่งความรู้สึกดีๆ และความประทับใจที่สื่อยุคดิจิทัลเนี้ยไม่อาจจะทดแทนได้ยืนยันนะคะ แล้วเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็ได้ทราบเหมือนกันค่ะว่าการที่เด็กนะคะได้ใช้มือในการที่จะเขียนจดหมายหรือว่าเขียนตัวหนังสือเขียนตัวอักษรนั้นเนี่ยคือการพัฒนาการทางสมองที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ปกครองนะคะที่อยู่ในยุคดิจิทัลนะคะก็อย่าละเลยนะคะที่จะให้เด็กๆเนี่ยจิ้มนะคะหรือสัมผัสหน้าจออย่างเดียวควรจะพระนามและพระราชหัตถเลขาของรัชกาลรัชกาลที่สี่ที่ทรงเขียนถึงพระสหายเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าตลอดระยะเวลา แปด วันของการจัดงานนี้จะยังประโยชน์อย่างมากมายให้กับผู้เข้าร่วมชมงาน ตลอดจนสังคมในวงกว้างได้ตามเป้าประสงค์ทุกประการ และก็จะเป็นโอกาสอันดีที่ทุกคนในสังคมนะคะ จะเริ่มการเขียนเพื่อเปลี่ยนอนาคตของโลกกันค่ะ ทั้งนี้ความสำเร็จทั้งมวลไม่อาจเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าหากปราศจากการสนับสนุนอย่าง เข้มแข็งจากทุกหน่วยงานที่ร่วมการจัดงานครั้งนี้ ในนามของบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดดิฉันต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะมา
ค่ะแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ยังอยู่บนเวทีกับเรานะคะเพราะว่าอย่างที่เราได้เกริ่นกันไปแล้วค่ะว่าไฮไลท์อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะของงานในครั้งนี้ก็คือรางวัลชนะเลิศเงินสด หนึ่งหมื่น บาทได้แก่เด็กหญิงชุติยาอยู่เย็นค่ะขอเรียนเชิญค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยนะคะ
จะมาอ่านจดหมายที่เขียนมาค่ะ ถึงหลานๆที่ได้รับรู้ แต่คงจะเขียนหมดทุกเรื่องไม่ได้ จะเขียนให้ทราบเพียงเป็นบางเรื่องนะ เรื่องแรก ปีนี้เป็นปีที่พระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบเจ็ดรอบในหลวง พวกเราคนไทยทุกคนจะร่วมกันถวายพระพรให้ในหลวงทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง เรื่องที่สองต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ การเมืองของไทยเลยก็ว่าได้ เพราะเรามีนายกรัฐมนตรีคนเป็นผู้หญิงคนแรกของประเทศไทย และเป็นคนที่สิบหกของโลก คือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร พรรคเพื่อไทย เรื่องที่สามขอเป็นเรื่องใกล้ตัวหน่อยนะ บ้านเราจะมีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านหน้าบ้าน ปากซอยบ้านเราแล้ว สถานีรถไฟฟ้าบางจากจะเปิดให้บริการใน วันแม่แห่งชาติที่จะถึงนี้ เราจะได้ไม่ต้องทนกับสภาพจราจรติดขัดในท้องถนน เราจะได้เดินไปขึ้นรถไฟฟ้ากันแล้ว เรื่องที่สี่เป็นเรื่องใหม่ของประเทศไทย ประเทศไทยจะมีจังหวัดใหม่อีกหนึ่งจังหวัด คือจังหวัดบึงกาฬ โดยแยกออกมาจากจังหวัดหนอง
สวัสดีครับ ผมชื่อเอกนะครับ ชื่อจริงนิติสารสุยะไพบูลย์ครับ ตอนนี้ผมเรียนจบแล้วทำงานแล้วครับ อยู่ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เอ่อผมได้รับข่าวเรื่องสัปดาห์การเขียนจดหมายครั้งนี้เนี่ยจากอีเมลในธนาคารแห่งประเทศไทย
ค่ะ
แล้วก็เขาก็เชิญชวนให้ลองเขียนจดหมายถึงคนไทยใน ห้าสิบ ปีข้างหน้าดู แล้วก็จดหมายทุกฉบับที่เขียนในงานนี้เนี่ยเขาจะเก็บไว้ในหอจดหมายเหตุแห่งชาติ ให้คนไทยในอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้าอ่าน ก็รู้สึกว่าน่าสนใจมากครับว่า งานเขียนของเราเนี่ยถูกเก็บไว้ในหอจดหมายเหตุแห่งชาติด้วย ก็เลยลองเขียนส่งมาเล่นๆดูครับ
ค่ะ ค่ะ
เนื้อหาที่เขียนก็จะเกี่ยวกับภาวะบ้านเมืองของเราในปัจจุบันทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมือง สิ่งที่อยากจะบันทึกเอาไว้ไม่ให้มันหายไปเฉยๆเพราะผมบอกว่าคนไทยชอบลืมง่าย ผมชอบอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็ชอบเขียนหนังสือด้วย ตอนสมัยเรียนอยู่จุฬาเนี่ยก็เป็นรองประธานชมรมวรรณศิลป์ ก็ตอนนี้ก็เลยลองเขียนดู ความจริงก็ไม่ได้คิดว่าจะได้รางวัลนะ เพราะว่าอยากเขียนเล่นๆสนุกๆเท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่ก็ได้รางวัลก็รู้สึกดีครับก็ขอบคุณคนจัดงานมากที่ให้เราได้มีโอกาสเขียน
รางวัล รางวัลที่ได้คือรางวัลอะไรคะ?
รางวัลที่สามครับ
ที่ สามประเภท
สาม เป็นประเภทบุคคลทั่วไปนะประชาชนทั่วไป
ค่ะ ค่ะ แล้วแรงจูงใจนอกเหนือจากว่า เอ่อ ตัวเองเป็นคนชอบด้านการเขียนแล้ว มีอะไรที่อยากจะ คุยหรือว่าบอกกับ อัน เยาวชนหรือว่าพี่น้องประชาชนรุ่นหลังว่าการเขียนหนังสือหรือเขียนจดหมายเนี่ยมีอะไรหรือว่ามีเสน่ห์อะไร
มันมีเสน่ห์ผมคิดว่าน่าอยู่ที่ มันเป็นสิ่งที่คุณต้องใส่ใจอะครับ การที่คนคนหนึ่งจะนั่งลงจรดปากกาเขียนหนังสือแต่ละตัวแต่ละตัวลงไปเนี่ย มันแสดงความห่วงใยแสดงความรู้สึก เวลาผมได้รับโปสการ์ดจากเพื่อนหรือจดหมายจากเพื่อนนะครับ สมัยเด็กๆก็เคยมีเป็นเพื่อนทางจดหมายนะครับ เวลาได้จดหมายมานี่รู้สึกดีใจมาก แล้วก็รีบไปแกะอ่าน แล้วก็เขียนตอบไปอีกว่าลองคิดว่าเมื่อไหร่จะถึงเขา
ครับ
เขาอ่านแล้วเขาจะรู้สึกยังไงบ้าง เพราะว่าเวลาเราได้จดหมายมาอ่านเนี่ยเราก็รู้สึกดีใจและมีความสุขมากนะครับ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมมากเยี่ยมมากแล้วทุกวันนี้สิ่งที่เราได้รับอย่างเช่นโปสการ์ดจากเพื่อนๆคือเราส่งไปแล้วมีได้รับมามั่งไหม รับได้รับมาอย่างเช่นเราส่งให้เพื่อนแล้วเพื่อนส่งมาให้เราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ สมัยนี้ทำงานแล้วคงไม่ค่อยมีเวลากันเท่าไรอะครับ
อ่าค่ะก็ส่วนใหญ่ก็เข้าเน็ตแล้ว
ใช่
ค่ะ
แต่สมัยนี้ถ้าเป็นอีเมลก็ยังดีใจนะครับ เพราะอีเมลเนี่ยคนก็ยังไม่ค่อยชอบเขียนเหมือนกัน บางทีก็จะเขียนสั้นๆ ถ้าเกิดมีอีเมลมาอ่านแล้วเขียนยาวๆเหมือนจดหมายเนี่ยเราก็ดีใจเหมือนกัน
ครับ
ครับ
มีอะไรจะเสริมอีกไหมคะเกี่ยวกับเรื่องการเขียนจดหมาย
การเขียนจดหมาย ผมว่าการเขียนจดหมายเนี่ยมันก็เป็นงานเขียนอย่างหนึ่งนะครับ ทำให้เราได้ฝึกใช้ภาษา ฝึกใช้ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มี ความคิดที่ลุ่มลึกยิ่งขึ้น แล้วก็จะรู้จักตัวเองมากขึ้นครับ
ค่ะ
เวลาเราเขียนลงไป
ค่ะ
เหมือนกระจกสะท้อนตัวเอง
แล้วการ ค่ะและการเป็นนักเขียนที่ดีเนี่ย เอ่อการค้นคว้าหรือว่ามีข้อมูล สำคัญยังไงไหมสำคัญไหมคะ
ผมว่ามันก็ไม่สำคัญมากเท่าไร ขึ้นอยู่กับเรื่องที่คุณจะเขียนด้วยครับ ถ้าจะเขียนเป็นสารคดีเนี่ยก็ต้องไปค้นหาหาข้อมูลให้ถูกต้องเป็นข้อเท็จจริง
ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะเขียนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเขียนจากเนื้อหาที่มันยากๆอย่างเดียว
โอเค
เรื่องทั่วๆไปก็เขียนได้อย่างเมื่อกี้ลองไปอ่านจดหมายของน้องๆประถมมัธยมศึกษาเนี่ยเขาเขียนจากเรื่องใกล้ๆตัว
ค่ะ
แล้วก็น่าสนใจมากครับ
ค่ะ
น่าอ่าน
ค่ะขอบ
อ่านแล้วก็มีความสุข
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะค่ะ
ครับ
ประชาชนไทยได้ร่วมกันก้าวข้ามความขัดแย้งมาสักระยะหนึ่งแล้ว ด้วยการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการเรียนรู้วิถีแห่งประชาธิปไตย จากเหตุการณ์ความวุ่นวายทางการเมืองที่เกิดขึ้นในอดีต โดยเฉพาะเหตุการณ์ความวุ่นวายทางการเมืองระหว่างกลุ่มเสื้อเหลืองและเสื้อแดง และการรัฐประหารครั้งล่าสุดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และคงเป็นเรื่องน่ายินดีอย่างยิ่ง หากประเทศไทยยังคงมีนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง ซึ่งผมมั่นใจว่าการดำรงตำแหน่งของท่าน มาจากวิถีทางนี้อย่างแน่นอน เนื่องจากประชาชนไทยได้แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผ่านการออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ถึงร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์สาม ของผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงทั้งหมดในวันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมา พวกเขาเหล่านี้ ย่อมไม่ยินยอมให้อำนาจพิเศษใดมาแปรเปลี่ยนความต้องการและความตั้งใจของพวกเขาเป็นอย่างเป็นแน่ในอนาคต และนี่จึงถือเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อ ห้าสิบสี่ ถึงแม้ประเทศไทยจะผ่านการเลือกตั้งทั่วไปมาแล้ว ยี่สิบสอง ครั้ง แต่การเลือกตั้งครั้งนี้นับเป็นครั้งที่มีนัยสำคัญต่ออนาคตของประเทศไทย เพราะเป็นการเลือกตั้งบนความคาดหวังของทุกฝ่าย ที่จะสามารถยุติความขัดแย้งระหว่างสีเสื้อที่ร้าวลึกในสังคมไทย และมีรัฐบาลที่เข้ามาแก้ไขปัญหาของส่วนรวมอย่างจริงจัง ประชาชนจึงมีความตื่นตัวมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา รวมทั้งกระผมเองที่ได้มีโอกาสใช้สิทธิ์เลือกตั้งระดับประเทศครั้งระดับประเทศเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วย การเลือกตั้งครั้งนี้ยังสร้างความเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์อีกมากมาย อาทิ เป็นครั้งแรกที่โซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างเว็บไซต์ Facebook และ Twitter เข้ามามีบทบาทในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง เป็นครั้งแรกที่พรรคการเมืองลงสมัครรับเลือกตั้งเพื่ออาสาเป็นฝ่ายค้าน และเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยจะมีนายกรัฐมนตรีหญิง ซึ่งแน่นอนว่าอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ยังมียังไม่มีใครทราบว่าเส้นทางต่อจากนี้ของประเทศไทยจะโรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่หลายฝ่ายคาดหวังหรือไม่ แต่ผลกระทบจากความขัดแย้งทั้งหลายที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นบทเรียนราคาแพงที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นซ้ำอีกครั้งสำหรับคนไทยทุกคน สุดท้ายนี้กระผมจึงขอฝากบทเรียนราคาแพงที่เกิดขึ้นในอดีต ไว้เป็นข้อคิดเตือนใจในการ
สวัสดีค่ะท่านประธานแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันเขียนจดหมายฉบับนี้นะคะจากความรู้สึกและความห่วงใยที่มีนะคะซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนก็คงมีความรู้สึกและความห่วงใยนี้เช่นกันนะคะ จดหมายลงวันที่ห้ามิถุนายนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ซึ่งเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกนะคะ ก็ขอเริ่มอ่านเลยนะคะ ถึงมิ้งหลานรัก เมื่อหลานได้อ่านจดหมายฉบับนี้ หลานจะมีจะมีอายุเท่ากับอายุของป้าขณะที่เขียนจดหมายนี้ ป้าเขียนจดหมายฉบับนี้เพื่อเล่าถึงสภาพของเมืองไทยให้หลานรู้ เนื่องจากในอนาคต สภาพบ้านเมืองคงจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วไม่มากก็น้อย ป้ารู้สึกภูมิใจที่ได้เกิดมาบนผืนแผ่นดินไทย ซึ่งบรรพบุรุษของเราเรียกว่าดินแดนขวานทอง เนื่องจากประเทศไทยมีอาณาเขตที่ดูคล้ายรูปขวาน และมีพื้นที่อุดมสมบูรณ์เปรียบได้ดังแผ่นดินทอง โดยทางตอนเหนือของประเทศหรือหัวขวาน มีป่าไม้ภูเขาน้ำตกที่สวยงาม ตอนกลางของประเทศหรือตัวขวานมีที่ราบลุ่มซึ่งมีเรือกสวนไร่นามากมาย ส่วนทาง ตะวันออกเฉียงเหนือ หรือด้านคมขวาน เป็นที่ราบสูง มีเทือกเขาและโบราณสถานเก่าแก่ และทางตอนใต้ของประเทศ หรือด้านขวาน มีท้องทะเลสีคราม ชายหาดที่มีทรายขาวละเอียด และมีเกาะแก่งงดงาม อีกทั้งยังมีทรัพยากรธรรมชาติอยู่ในดิน และในน้ำทั่วทุกภาคส่วนของประเทศ แต่ความสวยงามและความอุดมสมบูรณ์ต่างๆเหล่านี้กำลังค่อยๆหายไป เนื่องจากน้ำมือของมนุษย์ที่ช่วยกันสร้างมลพิษ รวมถึงการใช้พลังงานและทรัพยากรธรรมชาติอย่างฟุ่มเฟือย ทำให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้นทีละน้อย มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิฟ้าอากาศ และทำให้เกิดภัยธรรมชาติต่างๆตามมา การเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นอย่างช้าๆมาหลายปีแล้ว และเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนขึ้นในปีนี้ ภัยธรรมชาติหลากหลายรูปแบบปรากฏให้เห็นทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินไหว คลื่นสึนามิ พายุต่างๆ น้ำท่วมหนัก รวมถึงความแห้งแล้งที่มากขึ้นในหลายพื้นที่ ประเทศไทยก็เช่นกันต้องประสบกับภัยธรรมชาติมากขึ้น เกิดพายุฝนตกหนักในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในภาคใต้เกิดน้ำท่วมอย่างรุนแรง เกิดแผ่นดินถล่ม ฤดูกาลก็แปรเปลี่ยนไป โดยในปีนี้เมื่อถึงฤดูหนาวก็ไม่หนาว แต่พอถึงฤดูร้อนอากาศกลับหนาวยิ่งยิ่งกว่าฤดูหนาวในทุกปี และเมื่อฤดูฝนมาถึง แม้ว่าจะมีฝนตกหนัก แต่อากาศก็ยังร้อนอบอ้าวมากขึ้นอีก จากสภาพต่างๆเหล่านี้ทำให้มีการคาดการณ์ว่าในอนาคตผืนแผ่นดินในโลกจะเปลี่ยนไป โดยจะมีแผ่นดินหลายส่วนจมหายไปในทะเล ข้าคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะต้องช่วยกันอย่างจริงจัง ในการอนุรักษ์ธรรมชาติ หยุดทำลายธรรมชาติ ไม่ตัดไม้ทำลายป่า และช่วยกันลดภาวะโลกร้อน เพื่อให้โลกใบนี้ยังคงอยู่ และมีสภาพน่าอยู่สำหรับลูกหลานต่อไป ทุกคนควรตระหนักว่าการทำลายธรรมชาติก็คือการทำร้ายมนุษย์เรานั่นเอง ข้าไม่รู้ว่าขณะที่หลานอ่านจดหมายของข้า ประเทศไทยจะยังคงมีอาณาเขตเป็นลูกกวาดที่สมบูรณ์อยู่หรือไม่